ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาสักตัวเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการมานั่งปวดหัวกับโค้ดที่ซับซ้อน แต่เริ่มจากการที่เราแค่อธิบายไอเดียของเราออกไปเป็นภาษาธรรมดาธรรมดาที่เราคุยกันนี่แหละครับ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้โลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์กำลังเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย จากยุคที่เราต้องเป๊ะเรื่อง Syntax ไปสู่ยุคใหม่ที่เราสร้างสรรค์ทุกอย่างได้ด้วย Vibes ครับ มีคำพูดหนึ่งของคุณ Andrej Karpathy ที่ผมว่ามันคมคายแล้วก็สรุปภาพทั้งหมดของเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลย เขาบอกว่าภาษาโปรแกรมมิ่งใหม่ที่ร้อนแรงที่สุดคือภาษาอังกฤษ โห ประโยคนี้ประโยคเดียวมันบอกเราเลยครับว่า เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ภาษาพูดของมนุษย์เราเนี่ยแหละกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างเทคโนโลยีเลยทีเดียว คือต้องบอกว่าตลอด 70 ปีที่ผ่านมาเนี่ย การเขียนโปรแกรมมันมีสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนการแปลซ่อนอยู่ มันคืออะไร มันก็คือการที่มนุษย์เราเนี่ยต้องพยายามอย่างหนักเลยนะครับ ที่จะแปลไอเดียสุดเจ๋งในหัวของเรา ให้ออกมาเป็น Syntax หรือไวยากรณ์ภาษาคอมพิวเตอร์ที่มันเข้าใจได้ ซึ่งเป็นงานที่เหนื่อยมาก แต่ตอนนี้ครับ AI กำลังจะเข้ามาทลายกำแพงที่ว่านี้ลงแล้ว ภาพนี้ผมว่าอธิบายได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยภาระในการแปลความคิดให้เป็นโค้ดเนี่ยมันอยู่บนบ่าของโปรแกรมเมอร์เต็มๆเลย แต่ตอนนี้เห็นไหมครับว่าภาระนั้นกำลังถูกย้ายฝั่งไปให้ AI จัดการแทนทำให้ตอนนี้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดได้ นั่นก็คือความต้องการหรือ Vibes ของโปรเจกต์ที่เราอยากจะสร้างนั่นเอง เอาละครับ และไอ้เทคโนโลยีใหม่ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ ว่าเบื้องหลังแล้ว AI Agent มันสามารถเปลี่ยนคำสั่งง่ายๆ ที่เป็นภาษาพูดของเรา ให้กลายเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานได้จริง ๆ ขึ้นมาได้ยังไง มันมีกระบวนการอะไรซ่อนอยู่บ้าง หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือคำนี้เลยครับ Vibe Coding ต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่แค่การให้ AI ช่วยเติมโค้ดให้จบประโยคนะ แต่มันคือการที่เราสั่งงานด้วยภาษาพูดธรรมดาธรรมดานี่แหละ แล้วพอ AI สร้างผลลัพธ์ออกมา เราก็ประเมินจากความรู้สึกหรือ vibe ที่ได้เลยว่า เออ ใช่เลย นี่แหละที่ต้องการ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องไปก้มลงไปอ่านโค้ดเองเลยด้วยซ้ำ
แล้วนี่ก็คือวงจรการทำงานสุดอัจฉริยะของมันครับ ที่เรียกว่า Agentic Loop อย่างที่เห็นในแผนภาพเลย มันจะเริ่มจากการรับรู้ก่อน คืออ่านคำสั่งของเรา จากนั้นมันก็จะวางแผนว่าจะทำอะไรบ้างเป็น step step แล้วก็ลงมือเขียนโค้ดตามแผนนั้น แต่ส่วนที่ผมว่ามันสุดยอดที่สุดเลยนะ คือขั้นตอนสุดท้ายครับ การทบทวน คือมันสามารถตรวจสอบและแก้ไขงานของตัวเองได้ด้วย แล้วมันก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดออกมาครับ
คือตอนนี้ตลาดมันคึกคักมากเลยนะครับ มีเครื่องมือแนวนี้เกิดขึ้นมาเพียบเลย แล้วแต่ละตัวก็มีเป้าหมายที่ต่างกันไป อย่าง Cursor กับ Windsurf เนี่ยก็จะเน้นไปที่การเป็นผู้ช่วยให้นักพัฒนามืออาชีพทำงานได้เร็วขึ้นไปอีก ในขณะที่ Replit เนี่ยก็เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ใช่สาย tech เลย ก็สามารถสร้าง MVP หรือว่าผลิตภัณฑ์ต้นแบบขึ้นมาง่าย ๆ ได้ ส่วนเจ้า Devin นี่คือไปอีกขั้นเลยครับ ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการงานวิศวกรรมซับซ้อนแบบอัตโนมัติไปเลย เอาละครับ ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆ ใช่ไหมครับ แต่เหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ ทีนี้เราจะมาพลิกดูอีกด้านของมันกันบ้างครับ มาดูด้านมืด หรือความเสี่ยงร้ายแรงที่หลายคนอาจจะยังคาดไม่ถึงกัน และนี่คือตัวเลขที่ผมอยากให้ทุกคนดูครับ มันน่าตกใจมากนะ 80%ครับ นี่คืออัตราความล้มเหลวของ AI Agent ตัวท็อปๆในตลาดเลยนะ ในการทดสอบเรื่องความปลอดภัยในสถานการณ์ที่จำลองมาจากโลกจริง ผลการศึกษานี้มาจากมหาลัยคาร์เนกีเมลลอนเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือในตอนนี้ มันยังไม่น่าเชื่อถือพอสำหรับงานที่สำคัญจริงๆครับ
และความไม่น่าเชื่อถือนี้ก็นำมาซึ่งรูปแบบการโจมตีแบบใหม่ที่น่ากลัวมากๆครับ ที่เรียกว่า Slop Squatting คือมันเป็นการโจมตีที่ฉลาดแกมโกงมาก มันใช้ประโยชน์จากธรรมชาติของ AI ที่บางทีมันก็คิดไปเองหรือ hallucinate ชื่อ Library ที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา พวกแฮกเกอร์ก็จะไปสร้าง Library ปลอมๆ ที่มีชื่อนั้นรอไว้เลย พอ AI Agent สั่งติดตั้งปุ๊บ ก็เรียบร้อยครับ กลายเป็นมัลแวร์ในระบบเราทันที
แล้วปัญหามันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องทางเทคนิคเท่านั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยมันยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แล้วก็รุนแรงมากๆ ต่อตลาดงาน ต่ออาชีพของพวกเรา หรือแม้กระทั่งโครงสร้างของบริษัทที่เราทำงานอยู่เลยด้วย สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้มันเป็นภาวะที่ย้อนแย้งมากๆ ในตลาดงานเลยครับ คือ AI เนี่ยมันทำให้วิศวกรระดับ senior เก่งๆ ทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำงานง่ายๆ ที่เคยเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกให้นักพัฒนารุ่นใหม่ๆได้ฝึกฝีมือและเติบโต ไปจนหมดเลยทำให้เด็กจบใหม่ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้งานเหมือนเมื่อก่อน กราฟแท่งนี้มันบอกทุกอย่างเลยครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า AI ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวคูณพลังให้กับวิศวกรที่มีประสบการณ์ทำให้พวกเขาสร้างผลงานได้มากขึ้นถึง 10 เท่า และนี่แหละครับ คือแรงผลักดันทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ทำให้บริษัทต่างๆ ต้องรีบหันมาใช้เทคโนโลยีนี้กันอย่างจริงจัง และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือการเกิดของสิ่งที่เรียกว่าทีมจิ๋วครับ คือทีมเล็ก ๆ ที่มีคนแค่ 2-3 คน แต่สามารถทำงานได้เทียบเท่ากับคนทั้งแผนกในสมัยก่อนเลยทีเดียว เรื่องนี้ทำให้บริษัทใหญ่ ๆ เริ่มกลับมาคิดใหม่ว่า เอะในเมื่อเราสร้างเครื่องมือใช้เองได้ง่ายขนาดนี้ทำไมเราต้องไปจ่ายเงินซื้อซอฟต์แวร์บริการหรือ SaaS ด้วยล่ะ นี่จึงกลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อธุรกิจซอฟต์แวร์แบบดั้งเดิมเลยครับ แล้วเราจะรับมือกับคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมเข้ามานี้ยังไงดีล่ะครับคำตอบก็คือ เราต้องวิวัฒนาการตัวเองครับ จากการเป็นแค่ Vibe Coder ที่ทำหน้าที่แค่สั่งงานอย่างเดียว ไปสู่การเป็น Vibe Engineer ที่สามารถควบคุมพลังมหาศาลนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญและปลอดภัย และนี่คือทางเลือกและบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราต้องเลือกว่าจะเป็น Vibe Coder คือเป็นแค่คนสั่งงานแล้วก็เชื่อทุกอย่างที่ AI ทำออกมาแบบไม่ลืมหูลืมตา หรือเราจะยกระดับตัวเองขึ้นไปเป็น Vibe Engineer ที่เป็นเหมือนสถาปนิก สามารถวางแผนออกแบบและชี้นำ AI ให้สร้างผลงานที่มีทั้งคุณภาพและความปลอดภัยได้ ซึ่งนี่ก็คือชุดทักษะใหม่ที่จำเป็นอย่างยิ่งในยุคนี้เลยครับ Vibe Engineering มันคือการที่เราไม่ได้ไปโฟกัสที่การเขียนโค้ดทีละบรรทัดอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการออกแบบคำสั่งหรือ prompt ให้ดีที่สุด แล้วก็มองโค้ดที่ AI สร้างออกมาเป็นแค่ผลลัพธ์ที่ต้องถูกตรวจสอบและทดสอบอย่างเป็นระบบ เหมือนที่เราทำกับซอฟต์แวร์ทั่วไปนั่นแหละครับ และข้อสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้ก็คือประโยคนี้ครับ "Delegate the coding, but never abdicate the engineering." แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ เราสามารถมอบหมายงานเขียนโค้ดให้ AI ทำแทนได้ แต่เราจะละทิ้งความรับผิดชอบในฐานะวิศวกรไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถาปัตยกรรม ความปลอดภัยหรือคุณภาพของงาน ทั้งหมดนั้นยังคงเป็นหน้าที่ของเราเสมอครับ
สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้สักหน่อยนะครับ ในเมื่อการเขียนโค้ดกำลังจะกลายเป็นแค่รายละเอียดปลีกย่อยที่เครื่องจักรจัดการให้ แล้วทักษะนามธรรมขั้นต่อไปของมนุษย์ ที่จะถูกส่งมอบต่อให้ AI คืออะไร จะเป็นการออกแบบ การวางกลยุทธ์ หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่าง ที่เราในวันนี้ยังคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ